สวัสดีค่ะ พบกับหลิวแล้วก็เกม Diablo นะ อันนี้จะเป็น EP ที่ 3 ซึ่ง EP นี้เราจะมาทำ quest ที่ 3 กันก็คือ Act 1 quest ที่ 3 นะคะ แต่ว่าจากในปุ่มเนี่ยที่เห็นเนี่ยตรงเนี้ยคือ quest 3 แล้วก็ตรงนี้คือ quest 4 ซึ่ง quest 4เนี่ยหลิวดันไปเผลอได้มาตอนที่ระหว่างที่สำรวจ map อยู่เพื่อที่จะไปทำ quest ที่ 3 นะคะ แล้วก็ไม่รู้ไง ก็ไปกดรับ quest ที่ 4 มา ซึ่งเดี๋ยวจะ พาไปดูด้วยว่า ตอนนี้ก็คือจะไปทำหลักๆ คือจะไปทำ quest ที่ 3 เนาะ แล้วก็จะพาไปดูว่าหลิวเอา quest 4มาได้ยังไงนะ เพราะว่ามันอยู่ระหว่างทางของ quest ที่ 3 พอดี โอเค เราก็จะคือหลิวก็สำรวจ map มาหมดแล้วแหละ ก็จะวิ่งไปที่ทำ quest เหมือนเดิมเนาะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ตอนนี้ถ้าใครเล่นตามแบบที่หลิวเล่นมาตั้งแต่ตอนที่ 1 นะ เราจะสามารถที่จะ warp ไปที่ ใช้ waypoint เนี่ย warp ไปที่โคแพนได้แล้วนะคะ จุดมุ่งหมายของเราเดี๋ยวกลับให้ดูอันนี้นี่เขาบอกว่า quest เนี่ยเมื่อกี้ลืมบอก quest อะบอกว่าให้เราเนี่ยไปหา underground ทางเข้าใต้ดินนะคะ เพื่อไปที่ Darkwood แล้วก็ไปหาอีต้นไม้เนี้ย ซึ่งไอทางเข้าใต้ดินเนี่ย มันจะอยู่ที่ Stony Field หลิวลืมหา waypoint ที่นี่ชัวร์เลย ก็คือเราต้องไปที่ Stony Field แล้วก็หาทางเข้าใต้ดินเพื่อที่จะไปโผล่ที่ Darkwood แล้วก็จากเดิมเนาะเรามี waypoint โคแพนทีนี้เราก็ต้องวิ่งไป ที่ ไอ้นี่เองเขาเรียกว่าอะไร Stony Field เองนะคะ มาจะวิ่งไปกันตอนนี้อาวุธหลิวมี2อันนะ ก็คือหลิวใช้คู่กันระหว่างไอตัวหอกกับตัวธนู ก็คือธนูเนี่ยหลิวเก็บไว้แบบ เวลาเจอไอพวกเขาเรียกว่าอะไรอะ ไอตัวที่มันชอบวิ่งหนีมอนที่ชอบวิ่งหนีเนี่ยก็เอาธนูไล่ยิงมันอีกทีนึงเนาะเพราะว่าขี้เกียจวิ่งตามมันนะคะ อันนี้ก็หลิวก็จะวิ่งไปที่ Stony Field แล้วก็จะไปที่ Underground เลยนะ ที่จะพาเราไป เขาเรียกว่าอะไร พาเราไป Darkwood อะ คงจะไม่หา waypoint ใน Stony Field แล้วแหละ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเสียเวลา เอา ก็คือถ้าไม่เจอใครก็จะไม่สู้นะ แต่ถ้าเจอก็จะสู้นิดนึงแล้วกันนะ นี่นะคะ คือวิ่งมาตามทางนี้ก็จะเจอ Stony Field ละ ก็วิ่งไปทางนี้ขึ้นไปนะคะ มันถึงไม่จำเป็นต้องแบบหา waypoint ก็ได้ เพราะว่าแค่เราขึ้นไปตรงเนี้ย เราก็จะเจอทางเข้าซึ่งเป็น underground เราต้องมาลง underground นะ เราถึงจะไปโผล่ Darkwood ได้ อันนี้คือหลิวมาสำรวจแล้ว เห็นไหมมันก็เลยมีไอ้นี่ขึ้น ไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่มัน เพชรนี่นา ก็วิ่งไปตามทางเพื่อที่จะไปโผล่ที่ Darkwood เนาะ ตันตันตัน ก็นี่นะคะ คือวิ่งขึ้นมาตรงนี้ก็จะเจอทางออกไปสู่ Darkwood ทีนี้ใน quest เขาบอกแล้วพอเรามาถึง Darkwood เนี่ย ให้เราหาต้นไม้ Tree of Inifest อะไรเนี่ย เพื่อเอาม้วนอะไรสักอย่าง ซึ่งตรงเนี้ยจะมี waypoint ด้วยนะ ใครจะวิ่งหา waypoint กันก็ได้ เดี๋ยวหลิวพาไปวิ่งหา waypoint กันดีกว่า เพราะจริงๆหลิวก็มาหา waypoint ไปเรียบร้อยแล้วแหละ แต่จำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีหนึ่งก่อนที่เราจะไปต้นไม้นะ เผื่อใคร จะเอา waypoint นะคะ อยู่ไหนวะ ลืม น่าจะแถวๆนี้ อุ๊ย เนี่ย พอมาด่านเนี่ยมันต้องใช้ธนูแหละ มันชอบแบบหลบอยู่ในดงต้นไม้ นี่ไง เห็นต้นไม้ปะ อ๋อ จำได้ละ เหมือน waypoint มัน น่าจะอยู่ใกล้ๆต้นไม้นั่นแหละ ที่เราต้องทำ quest อะ นั่นไง waypoint โอเค ก็คือแนะนำว่า หลิวก็ไม่รู้ หลิวจำไม่ได้แล้ว เหมือนมันจะมีบอส มีอะไรออกมา อย่างเงี้ย แต่หลิวฆ่ามันไปแล้วอะทีหนึ่งเห็นตัวที่หลิวสร้างไว้ไหม <laughs> คือเป็นหลิวเองแหละ ฆ่าแบบมาฆ่าบอสทีหนึ่งตอนสำรวจแล้วมันวิ่งมาใส่ไงก็เลยเหมือนจะฆ่ามันไปแล้วอะ เอ๊ะมันมี waypoint ด้วยนะเดี๋ยวก่อน หลิวขอหา waypoint ให้ดูแป๊บหนึ่งคาใจอะเว้ย เว้ยไม่เห็นเว้ย lag ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะทำไมแบบ มันชอบ lag อะ เวลาแบบมอนมาเยอะๆอะ เป็นงี้ประจำเลย เฮ้ยหา waypoint ไม่เจอ จำไม่ได้ว่ามันอยู่ไหน งั้นก็เดี๋ยวทำ quest ไปเลยแล้วกันเนาะ waypoint มันอยู่ไหนสักที่เนี่ยแหละ ก็คือ quest จะให้เราเดี๋ยวก่อนฉันได้ยินเสียงแมงอะไรสักอย่าง ขอเคลียร์ให้หมดก่อน ให้เรามาที่ต้นไม้ต้นนี้นะคะ นี่แล้วเราก็จะได้ไอ้นี่เก็บมัน เอาเก็บสิลูก
I am overburdened.
เต็มเต็ม ขอจัดของก่อน ทิ้งไปเลยกันจะหมดยังวะเหลือตั้ง300กว่า นี่อุ้ยมันเป็นใบอย่างเงี้ย ทิ้งอะไรเดี๋ยว มันไม่มีที่ไว้แล้ว อ่ะพอเราได้ไอ้ตัวนี้ก็ quest log ขึ้น เขาก็บอกเราว่า เอาม้วนเนี้ยไปให้อาคาระนะคะ ก็ คาใจว่ะขอหา waypoint กันได้ปะ จะหรือจะพยายามหา waypoint กลับ มันคาใจจริงๆอะ จริงๆก็ warp กลับก็ได้นะ แต่มันคาใจอะ waypoint มันอยู่ไหนวะ Darkwood มี waypoint นะ หลิวก็จุดไปแล้วด้วยอะอันนี้ไม่น่าจะใช่นี่เข้า map ใหม่ละ ก็หลิวรู้สึกว่าหลิวจุดไว้แล้วอะ ตัวเองก็จำไม่ได้เองอะ ว่ามันอยู่ไหน ขอวิ่งหาแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะทำ quest ต่อนะ มันคาใจอะ โอ้ย waypoint อยู่ไหนอะ อ๋อมันอยู่ไหนหรอ โอ้ยหาไม่เจออ่ะ เราจะต้องวิ่งหา waypoint อีกนานไหมอ่ะ คือถ้าหลิววนอีกรอบแล้วไม่เจอไม่เป็นไรละเดี๋ยวหลิวจะกลับบ้านละ ไปทำ quest ดีกว่า จะได้ไม่เป็นการเสียเวลา ไม่น่าไม่ชอบเข้ามาในป่าแบบนี้เลยมันเล็งยาก คงไม่เจอแล้วแหละมันอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะ ฉันทำ waypoint หายไปไหนไม่เป็นไรค่ะกลับบ้านจากสิ่งที่หลิวเสกไว้ ขอ ขายของก่อนนะ อันนี้เป็นเครื่องรางเพิ่ม Attack Rating เนาะ แล้วก็เพิ่มไอเนี่ย Dexterity นี่คิดว่าน่าจะแปลว่าความแม่นยำมั้ง เนี่ยมันช่วยเพิ่มไอ้พวกเนี้ย อันนี้พกไว้ติดตัวรอเลเวล16พวกนี้เป็นเครื่องรางหมดเลยนะคะ ไอ้ตัวนี้พกไว้มันจะช่วยลดเหมือน ความ แข็งอะโคความเย็น7 เปอร์ แล้วก็เพิ่ม เงิน 10% ที่ได้จาก monster ส่วนเครื่องรางตัวนี้ก็คือ ได้บวกเพิ่มอีก8 Attack Rating แล้วก็บวกเพิ่มอีก3อัตราความแม่นยำ มั้ง อันนี้ขายไปเลยไม่ได้ใช้เอ็น โอเค แล้วก็เอาเดี๋ยวเอาอันนี้ไปให้อาคาระตาม ไอ้ตัวนี้ หรือเพิ่งคิดได้ว่าหรือลืมบอกว่าไปเอา quest 4จากตรงไหนเพราะมัวแต่วิ่งไปที่นั่นอะ ที่ต้นไม้ โอเคเราเอาให้เขาแล้ว ทีนี้เขาว่าอะไรเอ่ย เขาให้ไปที่เชนก็หินอะไรสักอย่างใน Stony Field นะคะ แล้วก็เหมือน เปิดหินนะด้วยม้วนพิสม้วนบัญชีเนี่ยเหมือนแบบสมุดบัญชี <laughs> เขาไม่ได้เรียกว่าสมุดบัญชีหรอก นั่นแหละเนาะ และฉันหลิวไม่ได้ทำ ไม่ได้จุด waypoint ของ Stonefield ไว้ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปโคแพนแล้วก็ เดี๋ยวพาไปดูที่เอา quest 4ก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำ quest 3ต่อ คิดว่ามันอยู่ใน map เนี่ยแหละ เป็นคนที่จำอะไรไม่ได้จริงๆอ่ะ ดูดิ ทั้งที่เพิ่งเล่นมาเมื่อกี้เลย เฮ้ยหลิวเพิ่งเล่นมาเมื่อกี้นะ หลิวจำไม่ได้จริงดิ กลายเป็นแบบล่ามอนละ พอหาที่ทำ quest ไม่เจอ เดี๋ยวๆ ไอหมอผีอยู่ไหนเนี่ย คือหาหมอผี ไม่เจอ เฮ้ยหมอผีหลบอยู่ไหน อยู่ไหนวะ หมอผียิงไฟใส่เราหน่อย หาตัวไม่เจอ ถ้าหาหมอผีไม่เจอเนี่ย มันจะเสกไอ้ ลูกสมุน อยู่เรื่อยเลยเนี่ย เฮ้ยหมอผีอยู่ไหนอะ หมอผีไปหลบอยู่ไหน ที่ไหนวะ นี่วิ่งหาหมอผีล้วนๆเลยเนี่ย หาไม่เจอ เอ้าคุณหมอผีโอ้ยยังไงเจอละ อยู่ในหลบอยู่ในนี้เองนะเรายิงไม่ได้แป๊บ เดี๋ยววะ ด้วยความที่หลิวหาเอนี่ไม่เจอหาไอตัวรับ quest ที่ สี่ไม่เจอหลิวก็เลยวิ่งหาพักหนึ่งเลยอะจนแบบเจอแล้วก็จำได้ว่ามันจะอยู่ตรงนี้นะคะอยู่ข้างๆถ้ำเลยนะในโคแพน ซึ่งมันจะมีหนังสืออยู่แล้วเราก็มากดอ่าน นะมันก็จะขึ้น quest 4มาให้เราทำก็คือ quest ตัวนี้เนาะแต่ว่าทีนี้เราจะไปทำ quest 3ซึ่งสามารถไปต่อได้ละเพราะว่า หลิว เจอสิ่งที่ต้องการแล้วนั่นเองก็คือที่รับ quest 4เดี๋ยวเราจะไป Stonefield เนาะ เลย วิ่งต่อไป Stonefield เลยเพื่อที่เราจะไปหาหินแท่นหินนะคะซึ่งอันนี้หาไม่ยาก มันค่อนข้างจะแบบชัดเจนมากแต่หลิวก็ยังไม่ได้หาดูหรอกว่ามันอยู่ตรงไหน จะพยายามไม่ตีใครนะรีบๆหาให้เจอ ขอนิดนึงอ่ะบังเอิญเจอ น่าจะอยู่กลางๆแมปมั้ง อุ้ย พลังงานหมด ไม่ได้ซื้อมาด้วยเมื่อกี้วิ่งเยอะจนยาหมด คือบางคนอาจจะเห็นว่าหลิวสลับใช้หอกมั่งใช้ ธนูมั่งนะ เพราะไม่ค่อยอยากจะเข้าไปประชิดตัวมันอะมันเปลืองเลือดอะเฮ้ยนี่ไงเจอ waypoint ละอันนี้คือบังเอิญจริงๆจุดไว้ก่อนคือมันเปลืองเลือดอะก็เลยแบบไม่ค่อยอยากจะวิ่งเข้าไปชนนะ แล้วบางทีมันก็ไม่จำเป็นต้องชนขนาดนั้นยกเว้นจนตัวจริงๆหลิวถึงจะเปลี่ยนมาใช้หอกอันนี้เพราะว่ามันมีพิษนะเนาะ มันอยู่ในไอ้นี่เปล่าวะ Touch the stone ก็คือให้ไปเปิด stone ไปเปิดหินใน Stonyfield อยู่ในนี้แหละ อยู่ที่นี่แหละ หาก่อน อยู่ไหนก็ไม่รู้ อยู่ไหนวะ ตรงนี้วิ่งมาแล้วข้างบนหรือเปล่าอุ้ยนู่นนู่นนู่นเจอละข้างบนนั่น นี่แน่นอน น่าจะใช่นะ ใช่ปะวะ เออใช่จริงๆโอ้โหโอ้โหมีเป็นแก๊งมีเป็นแก๊ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอสอยู่ไหน ต้องเปลี่ยนละมันประชิดตัว คือใช้อันเนี้ย ใช้หอกมันแรงกว่าพูดจริงๆแต่มันข้อเสียของมันก็คือมัน ไงดี เดี๋ยวไม่ได้กดเปิดคือมือไปโดน โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนแม่งยังเยอะ พ่อหมอหมดยังเนี่ยอุ๊ยพ่อหมอเหลือพ่อหมอเหลือเดี๋ยวแป๊บ ยิงพ่อหมอก่อน มา มาวิ่งมา เห็นไอ้ตัวนี้ไหมพอพ่อหมอตายเนี่ยมัน เหมือนมีตัวเสกอยู่ปะวะ โอเอโอเอเป็นมนุษย์ชอบโอเอ เดี๋ยวก่อนนะ ของมีอะไรให้เก็บมั่ง พ่อหมอ หมดหรือยังเดี๋ยวนะคะขอดูพ่อหมอก่อน พวกนี้มันตื่นมาได้ไงเนี่ย อ๋อก็ว่าทำไมยิงมันไม่ได้ ใช้หอกนี่ว่ะ น่าจะหมดแล้วแหละ คือจะได้ไม่ต้องมีใครมาก่อกวนเวลาที่ เราเปิดหิน
I can't carry anymore.
โห มันมีของที่หลิวอยากได้ค่อนข้างจะเยอะเลยอะ แต่ขอเก็บของเคลียร์ขายแป๊บนึงนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดหินให้ดู โอเคมาเปิดหินกันวิธีเปิดหินนั่นก็คือโอ้ยกดผิดแล้ว คือมันจะเหมือนกับว่ามันจะบอกตำแหน่งในเนี้ยเราก็กดตามเขาเลยนะโอเคอันที่หนึ่งเราเปิดไปแล้วเพราะมือเราดันไปโดน ใช่ไหมอันที่หนึ่งคืออันนี้ถูกป่าวะเอาออกได้ปะเนี่ยมันติดไปแล้วอ่ะอันที่สองคือ อันที่เป็นเหมือนหยดน้ำ หยดน้ำอันนี้ชัวร์ แล้วก็อันที่สามเป็นเลขสอง อันที่สี่คืออันนี้ เป็นขีด แล้วก็ อันนี้ป่าวะ เฮ้ย น่าจะใช่ปิดไงเนี่ย นี่ แล้วมันก็จะมี ตัว เหมือน waypoint พิเศษตัวนี้ออกมานะคะ มันก็จะขึ้น quest log มาให้ว่าให้ตามหา ดักกาเชนเด็กกาเชน เราก็จะเข้าไปเลยนะ แล้วก็มาตามหา
A great war was fought here.
คุณเด็กกาเชนในนี้ ไหนวะ นี่เราได้ยินเสียง เฮ้ยเว้ยเลือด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 ลดเลือดลดเลือดลด เนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงอยู่อ่ะ มอนหมดยัง จะเก็บของ เฮ้ย ขอเก็บของแป๊บ นายไม่เข้าใจเราหรอก ยาไม่เก็บหรอกขี้เกียจเยอะเกิน เมื่อกี้ได้ยินเสียงคนเรียกให้ช่วยเดี๋ยวก่อน ยางหลอกยางหลอกนาย ยิงมายิงกลับไม่โกงเว้ย เฮ้ยตัวพิเศษเนี่ยเราอะทึกถึก นี่เอาหอกทิ่มแม่งเลย โอ้แรงเวอร์ หนึ่งจิ้ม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 แทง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  แทงเอง ยังไม่หมดเลยเหรอวะ คือไม่อยากให้มันมาเก็บเกะกะตอนหลิวกำลัง happy กับการเก็บของ เข้าใจไหม
I can't carry anymore.
โอ้ยเต็มละเดี๋ยวไม่ต้องเผื่อที่ไว้ ด้วยความที่หลิวเป็นคนงกมาก หลิวจะบอกว่า หลิวขอกลับบ้านก่อน เดี๋ยวไปขายของ แล้วค่อยมาช่วยอีลุง <laughs> อีลุงเราไปก่อนนะ ลุงต้องรออ่ะลุงเจอคนงกแบบเนี้ย ลุงต้องรออ่ะพูดเลย มันหยุดไม่ได้จริงๆอะค่ะ กดรัวๆกดรัวๆกดรัวๆ เราได้อันนี้มาเฮ้ยมันมีไฟ damage เว้ยแต่ก็ คิดว่าไอ้นี่ดีกว่านะเพราะมีพิษ ขายทิ้งให้หมด มีเก็บ โอเคขายทิ้งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กลับไป รู้แล้วเนี่ยมาถึงตะโกนให้ช่วยแต่ เนื่องจากฉันเป็นคนที่งกมากๆฉันก็ขอเก็บของก่อนนะ เราช่วยกันก็ได้นี่ช่วย
Kane, go to the rogues' camp without delay.
เราก็บอกเขาว่าให้ go to the road ข้างๆ lake อะไรสักอย่างข้างๆทะเลสาบ แล้วก็ quest ก็บอกว่าให้เราไป พบกับคุณเชนแล้วก็อาคาระในค่ายเนาะแต่เดี๋ยวก่อน หลิวจะเก็บของก่อน แล้วก็รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ อะไรนะมันเอากระดูกจากตรงนี้ได้ไหมกระดูกตีแรงๆอ่ะ ใช่แบบนี้ป่าวะ คือเพื่อนหลิวบอกไว้อะ ว่ามันจะมีอาวุธกระดูกอะ แล้วคือตอนนั้นอะที่หลิวเล่น Sorceress หลิวก็ได้มาแหละแต่คือหลิวจำไม่ได้ไงว่าหลิวไปหยิบมาจากไหน มีปะ
I am overburdened.
ไม่ใช่อ่ะ ไหนอะ ไหนกระดูก หรือว่าไม่ใช่อันนี้ หรือว่าไม่ใช่นี่วะ มันอยู่ตรงไหน จำอะไรไม่ได้อะเป็นคนที่จำอะไรไม่ได้จริงๆเนี่ย stat up แล้วเนี่ย เฮ้ยมันไม่ใช่นี้เปล่าวะ คือจำได้ว่าที่อยากได้กระดูกนั้นน่ะเพราะว่ามัน หรือว่ามันได้จาก quest มันตีโคตรแรงมันตีพวก undead อะแรงมากอันนี้ไง ก็เลยอยากได้ ให้เอามานะคะต้องมาเอาตรงนี้นี่ไงเจอละ มันตี undead แรงมากจริงๆบอกเลย ไม่รู้ทำไม ซึ่งหรือว่าจะเอามาแทนอันนี้แหละ เนี่ยดู stat มันดิ เฮ้ยผิดอันใช้ได้ใช่ปะโอเคใช้ได้ กลับบ้านละ เสร็จสิ้นภารกิจของฉันแล้ว นี่พอเรากลับมาถึง ค่ะขอบคุณค่ะแล้วก็มาคุยกับเขานะ แล้วก็ไปคุยกับอาคาระ เพื่อเป็นการเสร็จสิ้นภารกิจหรือเปล่าวะ
We have missed you.
เล็บเสียบ จบยัง โอเค quest log เราเสร็จที่หลิวเก็บกระดูกมาเนี่ยเพราะว่า เดี๋ยวพอเราทำ quest Forgotten เสร็จอะหรือ quest อะไรสักอย่างอะอีตัวเนี้ยหรือว่าตอนนี้เลยปะวะ
Some pleasure, Mum.
แล้วเราก็มารับ quest log ก็คือ quest ที่5จาก เนี่ยช่าง craft นะ น่าจะเป็น quest ที่5ถ้าเราทำ quest ที่5เสร็จอ่ะมันเหมือนกับว่า เราจะได้เขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่าอะไรวะ มันทำให้อีตัวอาวุธธรรมดา งอกง่อยของเราอ่ะกลายเป็นอาวุธทองสีทองนี้ ซึ่งหลิวจะลองดูว่าจะเอาอีกระดูกเนี่ยมาทำเป็นสีทองได้ไหมนะเพราะว่ากระดูกเนี่ยมันค่อนข้างจะตีตัวแบบ undead ได้แรงโคตรๆ ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีความพิเศษอะไรเลยแต่ว่าใช้ตีตัวพวกแบบ undead ได้แรงมากซึ่งใน Forgotten น่ะ มันจะมีพวก undead อะไรเงี้ยโคตรเยอะ อีกใช้อีกกระดูกเนี่ยทุบมันน่ะช่วยได้เยอะมาก นะคะก็เสร็จละ quest 3อันยาวนานของเราเพราะว่าหลิวแม่งไปมั่วเยอะ <laughs> ไปมั่วทางเยอะแล้วเดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยเราจะมาที่นี่ มา ทำ quest 4กันก็คือ Forgotten Tower นะคะ แล้วก็นี่แหละ ได้แล้วเรียบร้อยใกล้จะจบเรามาทำ quest 4 Forgotten Tower เนาะแล้วก็มาติดตามกันต่อในตอนหน้านะบ๊ายบาย